I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีครับ ผมช่างวาซาบินะครับ อันนี้พามา ชมการปาดบ่านะครับ ตอนนี้ของฝาร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่าจะมาชมการปาดบ่านะครับว่าปาดบ่ายังไงนะครับไหน ตอนการปาดบ่างานเครื่องนะครับ อันนี้ ก็จะใส่แกนปาดไปก่อนนะครับปึ๊บ แกนปาดบ่าล็อกมีด ล็อกแกนไว้ปึ๊บ ทีนี้เราก็จะทำการหาศูนย์ คลายล็อกตัวนี้จะเป็นแบบหาศูนย์ด้วยลมนะครับ นี่ก็คลายล็อกทุกอย่างได้เลยนะครับ เสียบลมเข้าไป แบบเราก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาอย่างนี้นะครับ จะหาศูนย์เองอัตโนมัติ แล้วก็เปิดเครื่องหน่อยนะครับ แล้วก็ เกียร์แกนลง อันนี้จะหาศูนย์ให้ดูด้วยนะครับ ปึ๊บ เปิดเครื่องไปนะครับ ไปหาศูนย์ นี่แบบมันก็จะขยับซ้ายขวาได้อย่างนี้นะครับ ขยับได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ก็จะหมุนเคลื่อนอยู่นี้แหละนะครับอ่าปล่อยสักพักแล้วก็จะล็อก ล็อกแบบนะครับ <coughs> ปิดลม อันนี้คือหาศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ล็อกให้หมดเลยนะครับล็อกล่าง ล็อกบน อันนี้หัวเครื่องมาสุดละนะครับเดี๋ยวขอตั้งมีดใหม่ก่อน ตั้งแกน ต้องขยับลงมาอีก ปาดไม่ถึง อันนี้ผมปรับแต่งพวกแกนปาดพวกอะไรใหม่หมดนะครับ เพราะว่าเดิมๆของมันมันใช้ไม่ได้ ก็ปรับแต่งเครื่องใหม่ ปึ๊บ ก็ปาดสิบห้าองศาก่อนเหมือนเดิมนะครับนี่ สิบห้าองศาก็ใส่เข้าไป ตั้งมีดก็ตั้งมีดกะกะเอานะครับกะกะเอา ให้มันโดนเนื้อมีเนียมนิดนึงอะครับ ว่ามันจะไม่ได้ตั้ง ไมโครเหมือน มีดสามมุมนะครับ โอเค ก็จะเริ่มปาดกันเลยนะครับ โอเคมุมแรกสิบห้าองศาเสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> ต่อไปก็จะเป็นมุม หกสิบองศา ตั้งมีดกะกะเอาเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไร มีปาดไม่ถึงนะครับมันปาดไม่ถึง ขยับแกนลงหน่อย สิบองศาเสร็จแล้วนะครับ วัดเช็คระยะดู ว่าอยู่ในตำแหน่งระยะที่พอดีหรือยังนะครับถ้าพอดีแล้วก็ ปาดสี่สิบห้า โอเค เป๊ะ ต่อไปก็จะใส่มีดสี่สิบห้าองศานะครับเป็นมีดมุมสุดท้ายนะครับ ก็จะเสร็จ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่แต้มสีดูจุดมาร์คให้ดู แต้มเมจิกนะครับ นี่ว่าจะไม่งัดนะครับ เวลาปาดเสร็จแล้วนะครับ ระยะก็แบบนี้เลยนะครับ นี่ กล้องเป็นไรวะทำไมโฟกัส นี่นะครับ สวยงามนะครับ คือเสร็จแล้วนะครับ อ่า เช็ควาล์วรั่วก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ ใส่เข้าไปก็หาอะไรก็ได้กดนะครับ แล้วก็เป่าลมดู ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย อ่า นี่เดี๋ยวไปชมงานด้านนอก อันนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่งานนะครับ เปลี่ยนหลอดปาดบานะครับ นี่ไปถึงก็ล้างประกอบได้เลย นี่ สวยๆเหมือนเดิมนะครับ ระยะมันแม่นนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ มีแสงอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ไหน สนใจอยากทำงานฝาก็ทักเฟซบุ๊กช่างอัฐวาซาบิมาได้นะครับ งานฝางานอะไรต่างๆนะครับ ก็รับทำหมดเลยนะครับ ฝาสูบ ก็ทุกรุ่นนะครับ ที่มีวาล์วมีอะไรต่างๆนะครับ ปาดหัวลูกหลบวาล์ว อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นลูก เอช เค ลูกค้าเอามาปาดหลบ สนใจอยากทำงานตีปอกอะไรต่างๆก็ส่งทำได้เรือนตัวเก่าเงี้ยครับ ผมก็รับทำหมดเลยนะครับ บนลูกทำฝาวาล์วโตนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอาบน้ำก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาเคลียร์งานต่อ นะครับ สวัสดีครับ